สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง marwinindy Channel สอง อีกเช่นเคยนะครับ ในโอกาสที่ ใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ สาม เดือนก็จะจบปีเก่าแล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงนี้ก็เริ่มมีปฏิทินมามาของปีใหม่มาแล้วนะครับ ปีก็นั่นคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง วันนี้มาวินก็จะขออนุญาตมารีวิวปฏิทินจีนรายวันของโหราศาสตร์น่ำเอี๊ยง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ นี่ครับ มาวินซื้อมาเป็นขนาดเล็กจาก Lazada นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ เรา มาเปิดดูภายในด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ก็จะเป็น หน้าหน้าปฏิทินของปีนี้ซึ่ง ที่ผ่านมา ที่ที่ผ่านมาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นเหมือนเดิมแต่ปีแต่ ปีนี้ ที่ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ ด้านล่างของปฏิทินในแต่ละวันก็จะมีคำทำนายของแต่ละวัน เขาจะ ปรับฟอนต์ของตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นในในฉบับเล็กๆในฉบับเล็ก นะครับฉบับ เล็กของปีก่อนก็จะ ตัวอักษรจะเล็กเล็กกว่าปีนี้ปีหน้านะครับปีนี้ปีหกแปด หกแปด หกแปด ตัวอักษรจะเป็นแบบนี้ ส่วน ปีหกเก้า เขาปรับปรับฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อ ความสะดวกของคน คนที่ดู นะครับ นี่อันนี้คือความแตกต่าง ด้านล่างของ ปีนี้กับปีหกเก้านะครับ
กิโลละสองร้อยแปดสิบ
นะครับ
ถ้าเราขายปลีกกิโลละห้าร้อย
ด้วย ปฏิทินจีนของน่ำเอี๊ยง แล้วก็จะเขาจะออกก่อนปีใหม่ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ ประมาณช่วงเดือนกันยายนก็จะเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ ในปฏิทินจีนของน่ำเอี๊ยง ก็จะก็จะมี บอกนอกจากจะบอก ดวงของแต่ละวันแล้วแต่ละวันแล้วก็จะมี วัน วันสำคัญต่างๆที่ ที่ที่ ที่ปรากฏที่เป็นวันสำคัญของของเป็นวันหยุดนะครับเช่น เช่นวันปีปีใหม่วันสงกรานต์วันตรุษจีนแล้วก็ จะมี คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ คิว อาร์ Code ในปฏิทิน นะครับ ซึ่งจะปรากฏในทุกวันสำคัญ แล้วก็เดือนมกราของเดือนมกราคมทั้งเดือนก็จะมี คิว อาร์ Code อยู่ตรงด้านบนด้านตรงนี้นะครับ ทุกเล่มไปนะครับ ส่วน ส่วนที่เหลือก็ เหมือนดังเช่นเหมือนเช่นปีก่อนปีก่อนทุกๆปีนะครับ นี่จะให้ดู ไล่ เป็นบางส่วนนะครับ ถ้า ถ้ามาถ้าทุกคนจะไม่ผิดนะครับ วิธีการดูปฏิทินโหราศาสตร์นำของโหราศาสตร์น่ำเอี๊ยงนะครับ มีหนัง ผมมีหนังสือนิตยสารสารคดีฉบับเดือน กรกฎาคมของปีของปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เป็นปกฉลอง ห้าสิบ ปีไทยจีนก็จะมีเรื่องของปฏิทินน่ำเอี๊ยงมานำเสนอแล้วก็จะมีวิธีการดูปฏิทินแบบ แบบละเอียดจัด มาให้มาให้ได้ได้ศึกษากันก็ ใครที่ซื้อ หนังสือสารคดีฉบับเดือนกรกฎาคม ก็สามารถหยิบปฏิทินน่ำเอี๊ยง มามาดูได้นะครับ ในนั้นจะมีบอกนะครับ
จะเกิดมาจากการที่เติมเต็มสิ่งที่เริ่ม
ก็ ก็ขายของขายของแถมด้วยนะครับ ก็
มากินน้ำหวานที่สวนลำไย
ก็วันนี้ ราคาราคาของ ขนาดเล็กนะครับที่ซื้อมาซื้อมาก็จะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับไม่รวม ถ้าถ้ารวมค่าส่งแล้วก็จะเป็นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าซึ่งถ้าขนาดใหญ่ก็ ร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะครับ สนใจก็ หาซื้อกันได้ที่ ร้าน ร้านที่ร้านหนังสือร้านหนังสือแผงหนังสือต่างๆละละแล้วก็จะจะซื้อที่ Lazada Shopee หรือแอปออนไลน์หรือแอปออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็ได้กันนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือบางส่วนเท่านั้นนะครับ ถ้าผมไล่ ดูไล่เปิดทุกอันก็คงจะกินเวลานานนะครับเอาไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้า ท่านใด ถ้าท่านใดก็ ชอบปฏิทินน่ำเอี๊ยงนะครับ ก็สะบอกกันอีกครั้งนะครับว่าราคาขนาดเล็กหนึ่งร้อยห้าบาทส่วนขนาดใหญ่ก็จะประมาณสองร้อยนะครับ แค่นี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ